เคเฮโยอันสวัสดีค่ะก็พบกับเมย์ค่ะแล้วนี้ก็อยู่กับ เอ่อเกม minecraft กับเซิร์ฟ เออเดี๋ยวเซิร์ฟอะไรนะ mc-mts นั่นเองนะคะ โอ้เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟมินิเกมนะคะ เจ๋งมากเวอร์ชันหนึ่งจุด เอ่อหนึ่งจุด ห้าจุดสอง ถ้าใครอยากเล่นเนี่ย เดี๋ยว ไอ พี ให้ไว้ใต้ description และ เอ้ย ใต้คลิปแล้วกันนะคะ อ่ะพอมันนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเกิดตรงนี้ แล้วมันก็จะให้ register สำหรับผู้เล่นใหม่ ก็รีไปเลย ส่วนพอออกแล้วเข้ามาอีกครั้งก็พิมพ์ login เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ อ่ะ register พิมพ์ ที่จริงเราไม่ต้องไปเสียเวลาพิมพ์ไง แบบ เนี่ย กดตรงเนี้ยก็มาแล้วนะคะ รายละเอียดของเซิร์ฟนี้ เอ็ม ที เอส อะไรสักอย่าง อันนี้ Skyblock อันนี้ Skyblock อันนี้ game mode อันนี้มินิเกม อันนี้การเซตอันนี้ Survivor Survivor อะไรสักอย่างอันนี้ Point Blank หรือ พี บี นั่นเองนะคะ อันนี้ Counter Strike อ่าวันนี้ก็จะมาลองเล่นมินิเกมให้ดูแล้วกันนะ เออ มันเล่นไงวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยแหลกแหลก อืม อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรอะ เขาเรียกว่า อะไรสักอย่างอะ โอ้ย เกมมินิเกมนี้มันเล่นยังไงมันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็เพิ่งมาเล่นแหละ แหมไม่ได้แอมไม่ได้แอมอีเสียด ก็คือมินิเกมนี้ก็คือแบบ มันมันให้เหยียบพื้นไปเยอะๆเหรอ ใครเยอะก็ได้ไปเลย ใช่ปะวะ ไม่รู้น่าจะใช่มั้ง ไม่ให้หรอกไม่ให้ มินิเกมนี้กูต้องชนะเท่านั้น มันมาเล่นยังไงก็ไม่รู้อะ ให้เดินเหรอ อุ้ย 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 เฮ้เฮ้เราเก็บได้ ง่ายๆแบบคือห้ามหยุดเดินอะ ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดก็ขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าไม่ได้ยินเสียง เสียงมันแบบตีดตีดก็ขออภัยด้วย ไม่เป็นไรก็ไม่รู้อะ เตอ ไม่ห่างเลย มันเล่นไง เออไม่รู้เหมือนกันอะ เออ ตามมาทางนี้ โอเค อ่ะ นี่ก็คือวิธีเล่นนะคะ แล้วก็เล่นอย่างนี้นี่แค่นี้ อ่ะ เห็นเขาบอกว่ามันมี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ด้วย แต่ตอนนี้มันไปไหนก็ไม่รู้อะ อุ้ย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  ก็รู้อยู่ว่ามันก็แบบค้างอะ คนเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้ย นี้ เลดบู เข้าไปเลย minecraft เป็นไรอ่ะ เออ ไม่เป็นไรไม่รู้นะ อุ้ย อุ้ย เอาเอานี้ดีกว่า อืม คือว่ามันมันเล่นไง ประเด็น ไอซา มีเล่นเป็นที่ไหนล่ะ ก็เพิ่งเล่นเนาะ อืมประประเด็นคือ มันมันเล่นไงประเด็น อุ้ย ตาย อืม Fuck อ่ะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า เอาอันอื่นอันอื่น พี่เก่าก็พิมพ์ พิมพ์ลิฟต์ก่อนนะคะ ออกจากเกมนั่นก็คือ U เอ้ย เดี๋ยวทับ W R A R L E A V E อ่ะ นั่นเองนะคะ จากนั้นก็ให้เข้าประตูนี้ไป เคลียร์ก็จะมาโผล่ที่ล็อบบี้แล้วนะคะ ล็อบบี้ของมินิเกมนั่นเอง อ่ะ ก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ใครอยากเล่นก็มา ลองสัมผัสบรรยากาศแบบ เออ แบบว่า Minecraft เอ้ย เกม พี บี ใน Minecraft เป็นยังไง แล้วก็เกม Counter Strike เนี่ย ใน Minecraft มัน เป็นไง อะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องลอง ต้องลอง ต้องลองแล้วค่ะ ไม่ลองไม่ได้เซิร์ฟนี้มาเลยมาเลยเซิร์ฟนี้นะคะ ไอ พี เดี๋ยวให้ไว้ใต้ description แล้วกันนะคะ โอเค ถ้าใครอยากเล่นกับมินก็ อืม แอดการีน่ามาได้นะคะ ไอ ดี ใต้คลิป โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลาก่อย